ตีฟรีอีสปอร์ต โอ้ยเนี่ย มึงหลอกให้กูตายใจอ่ะ โอเคฮะวันนี้ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับผม <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่ในเอ่อ Ark Mobile หมุน Brutal เวอร์เอ้ยไม่ใช่เวอร์ชันที่สองนี่เออ อี พี ที่สองแล้วนะผม <laughs> ดูแสง มันตายกันรัวๆเลย <laughs> เฮ้ยแล้วเป็นตอนกลางคืนพอดีไปไม่ได้ต้องรีบฆ่าตัวตายแล้วขึ้นไปนอนแล้วครับผมนะหาวิธีการขึ้นไปนอนของผมก็แบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยเนี่ย เออเอาชีวิตรอด อืมเอาชีวิตให้ตายนะครับผม เออนี่วิธีขึ้นไปนอนของผมนะฮะเดี๋ยวน้องดูนะผมนะ อ่ามาเกิดตรงเตียงครับผมมาเกิดตรงเตียงแล้วจังหวะนี้ <laughs> แม่งเปิดที่มาก็ตอนกลางคืนเลยอะไรวะวินอนนี่ sleeping นะครับผมนะ โอเคนอนได้ทีนึงแต่มันไม่เช้าใช่ไหมโอเคมันไม่เช้าตอนไม่เช้าเราก็ต้องทำอย่างนี้นะผมนะ หัวเด้งเลยนะฮะ มาถ้ามันไม่เช้าโอเคกูก็เกิดอีกรอบหนึ่งแล้วก็นอนอีกรอบหนึ่งยังไงล่ะ นี่คือสูตรนะผมนี่คือสูตรต้นเกม นะฮะ นี่น้องๆดูไว้เน่นอนอีกทีเป็นไงล่ะน้อง <laughs> สมองกันสั้นฉลาด เช้าเป็นไงล่ะไอ้สัตว์เออ <laughs> เดี๋ยวเราก็ฆ่าตัวตายอีกทีนะครับเพื่อเป็นการรีเอ่อพวก skill อะไรพวก skill หิวอะไรเงี้ยผมนะเออเขาเรียกว่าอะไรอะค่าอาหารใช่ไหมเออ อ่าเกิดมาอีกทีแล้วก็เป็นค่าอาหารที่เต็มแล้วนะครับผมเพราะว่า อันนี้คือโหมดไม่ของไม่ตกเลยครับผมนะเออซึ่งผมชอบเล่นโหมดนี้มาก เฮ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะ โอ้ยอีโกโนดอนเอ่อต่อยกับเอ่ออะไรวะตัวอะไรสักอย่างนะครับผมนะตัวดิโลนะครับผม วันนี้เราจะไปจับดิโลกันไหมเออเรามีเนี่ยละ อ่าเรามีหนังสติ๊กแล้วเราได้จากงูนะผมนะเราเรายังไม่สามารถคราฟได้ครับผมจริงๆเราเคลมนกเลยก็ได้นี่หว่าเออแต่เรายังไม่มีที่ฉี่นะครับผม เคลมให้มันมาช่วยตีดีไหมโอ้ยอันนี้เวลหกสิบน่าจับว่ะ เออน่าจับว่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหางูกันดีกว่าเออเดี๋ยวค่อยมาจับนะ เนี่ย เดี๋ยวว่างๆเราค่อยมาจับนะครับผมนะเดี๋ยวช่วงนี้ต้องฟาร์มเวลให้ขึ้นก่อนนะครับ อันนี้ไปเวลสามเหมือนเดิมเลยโอ้โหเวลสามกูยังเปิดคลิปเลยนะครับ เออ จริงๆมันต้องไปฟาร์มเวลอีกทีนึงครับผมนะเอ้ยอันนี้ อี พี เท่าไหร่วะลืมแล้ว อี พี สองใช่ไหมเอออันนี้กูเปิดคลิปมากูลืมเลยนะครับเออ เฮ้ยมา ไอ้งู ไอ้สัตว์อืมโอ้ยเวลอย่างเยอะไอ้เหี้ยมาดิไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูขอไปรี stamina ก่อนโว้ยเออเดี๋ยวมึงเจอกูแน่นะครับผม เสร็จกูแน่อ๋อแม่ง เดินไปไหนแล้วไปกินตัวอื่นแล้วนะผมเออผมบอกมันไม่ใจเลยเออมันบอกมึงไม่ไม่ใจเลยมันบอกอย่างเงี้ยผม นี่ก็มาแล้ว มาดิสัตว์อืม ยิงสักมึงยิงมึงสักสิบลูกยี่สิบลูกมึงไม่ตายก็ อ่ะในแปดลูกนี้นะนะเออเราก็ต้องใช้ขวานในการตีมันแล้วกันเออ ไม่ขวานก็หอกแล้วกันนะครับหอก damage แรงกว่านะฮะ ตอนนี้เหลือเอ่อห้าลูกครับผม โอเคฮะ อ่าเหลือสี่ลูกครับผมนะ อ่าเปิด อี พี ใหม่เราก็ต้องตั้งใจเล่นกันหน่อยฮะเออเดี๋ยวพี่จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะผมนะเออสำหรับเกมนี้เกมที่พี่รักมาก มา เออมีคนถามว่าพี่จะไปทำ Minecraft ต่อไหมเออมันก็น่าทำอยู่นะผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งดิเอออืม เออเดี๋ยวพี่พี่อาจจะกลับไปทำ อี พี สุดท้ายนะผมนะเอออืมตายไอ้สัตว์ มึงจะตายอืม ข้างตัวมีอะไรบ้างโอ้ย มีแต่ของเน่าทั้งนั้นเลยนะครับ เออเดี๋ยวผมขอใส่เสื้อก่อนแล้วกันเออมันโป๊เปลือยเออเนี่ยเสื้อเราก็ได้จากเอ่องูเนี่ยผม อืม อะไรอีกวะอ๋อทิ้งอันนี้ไปเลยนะผมเพราะว่าเราได้ของดีมาแล้วนะฮะ อ่าเอาไว้ใช้ที่จำเป็นนะครับผม เพราะว่ามันจะหนักนะครับผม อ่าอุปกรณ์พวกนี้ฮะ ทำอุปกรณ์ <laughs> ทำอุปกรณ์ไงเออ ไอ้ดิโลแม่ง เยอะจังเลยเนาะตอนเนี้ยนะครับน้องๆระวังกันด้วยนะครับ โอเคไหนวะ แล้วมันเสียงมันมาอีกแล้ว มันมีเสียงรบกวนน่ะโอเคเออเดี๋ยวผมปิดเสียงรบกวนไปก่อน ไมค์ผมมันเออเอออะไรไม่รู้นะผมอยู่ก็ไม่เสียงซ่าขึ้นมาผมงงจริง อันนี้ผมใช้ไมค์หูฟังอยู่ไงเพราะว่าผมอัดตอนกลางคืนนะครับอันนี้ อ่าเสียงแม่งมาอีกแล้วเออไอ้สัสอัดไปวันเนี้ย โอ้แม่งเหนื่อยอีก เหนื่อยดีจริงๆ กูจะอัพ stamina ดีไหมนะครับผม ถ้าจะไปอัพ stamina ฮะอัพ speed ดีกว่าครับผมนะเออจะได้ไปลงถ้ำได้นะครับผม ไอ้กูเจองูแล้ว งู เอาไปต่อยทำเหี้ยอะไรล่ะเออหยิบขึ้นมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิเออค่อยๆเลื้อยมานะกัน โอเคฮะนี่คือการฟาร์มเวลฉบับ AonglyTV นะครับผมที่จริงก็ไปดูเข้ามานั่นแหละฮะเออแต่จะมาแบ่งปันไง <laughs> ก๊อปเข้ามาก๊อปเข้ามา อืมนี่ไง อืมอุ้ยอืม headshot นะครับผมนะตอนนี้ก็กำลังจะเวลสี่แล้วนะครับน้องๆที่จริงเราสามารถฆ่าพาราเซอร์ได้แล้วนะครับผมนะแต่ว่าผมไม่มีลูกธนูนะครับผม ในการจะยิงให้มันสลบนะครับผม อ่าอุ้ยตรงนั้นมีงูด้วยอีนี่นี่นี่งูเยอะงูเยอะตรงเนี้ย โอ้โหมีจระเข้ด้วยนะไม่ใช่งูตัวเดียว โอเคฮะวิธีการทำให้งูมันมาหาเราก็คือเก็บไข่แม่งเลยก็ แดกต่อหน้าต่อตาเลยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยอะไร โอ้ยเหี้ยอะไรโอ้ดิโล จะเอาใช่ไหม อืมจะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหม เฮ้ยชิบหายตกใจเหี้ยสุดยอด jump scare หนีดิสัตว์วิ่งดิ ครับโอ้ยตาย อ่าโอเคอ่ะมากินกูเข้าไป แม่ง jump scare กูเฉยเลย เหี้ยยิ่งกว่าเกมผีอีก อะไรวะ มาเกิดใหม่แล้ว <laughs> สีเขียวแม่งสีเขียวมันทำให้เกมผมแหลกแล้วตอนนี้น้องๆโอ้โหเต่า ก็เจอเต่าเวลโหดอีก โอ้ ไหนวะ อืม มาแล้ว โอ้แม่งไอ้คาปูตัวนี้แหละนะผมที่เล่นผมนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปเราไม่ต้องไปสนใจนะเรามาหางูดีกว่าเออ รังแกงูดีกว่าผมนะเอองูมีทางสู้แย่เออบูลลี่หน่อยบูลลี่มันหนักหน่อยจะได้เกลียดเกลียดมัน เกลียดเข้าไส้งูเนี่ยถ้าเราไม่มีงูเวลเราคงไม่ขึ้นแล้วนะครับผมนะเออนี่ยิงแม่งระยะไกลโคตรแม่น ผมแม่งพี่นี่มันแบบโอ้โหเล่น พี บี มาระดับตำนานเลยฮะเออที่จริงพี่ไม่เคยเล่นนะผมนะหมูไปนั่นแหละ เอ้ยหนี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 ถ้ามันเข้ามาใกล้ๆเราเราก็หนีหนีอย่างนี้ครับผมนะแล้วก็กระโดด หันหลังกลับมา headshot นะครับผมนี่ นี่คือ step นะผมนะ ในการฟาร์มเวลแรกๆนะผมนะ น้องๆฆ่างูทั้งวันน้องๆก็ได้เวลแล้วนะครับผมเออถ้ามีเวลแล้วอะไรจะเกิดขึ้นถ้ามีเวลแล้วก็คือเออ เราสามารถไปทำอย่างอื่นได้นะครับผมอ้าวอ้าวไอสัตว์ดิโลแม่งแย่งเนื้อกูไอ้เหี้ย เพื่อนมึงเพื่อนมึงไม่สนใจมึงแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายอืม เพื่อนมึงไม่สนใจมึงแล้วไอ้สัตว์ เฮ้ยอุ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 ้ยมาดิ มาดิ headshot นะ เออพี่มันแม่นมาก ไอ้เหี้ย มึงมาจากไหนไอ้ตัววะเนี่ย เนี่ยถ้าเรายิงมันมันก็จะมาแบบรวมกลุ่มกันมาน้องๆน่าเกลียดมาก <laughs> โอเคตายไปเลย ไอสัตว์นี่ก็เวลเยอะอีกเนาะ อุ้ยเดี๋ยวผมขอไปเฮ้ยผมขอเปลี่ยนท่านั่งแป๊บหนึ่งครับเลือดไม่ลงขาตอนนี้ขามึนมาก โอ้โหนั่งเล่นทั้งวันนี่ครับวันนี้ ไม่ กว่าจะลง อี พี สองพี่ช้าจริงเลยพี่โอ้โหพยายามลงคลิปทุกวันอยู่ฮะ เฮ้ยหนังสติ๊กโอเค รีบหนี หนีกันเลยหนีกันเลยดีกว่า เราไม่สนใจหรอกฮะดีโลอ่ะเออ ตัวนี้ให้เวลน้อยฮะ เราไปฆ่างูกันดีกว่า ยิงฆ่าพัสเซอร์นี่เวล up แล้วนะแต่พี่ไม่สามารถฆ่ามันได้หรอกน้อง พี่ต้องมีลูกธนูเยอะๆก่อนนะครับแม่งยังวิ่งตามกูมาเลยนะ แล้วกูมึงวันนี้กูเจองูแล้วเฮ้ยงูงูเหมือนเจองูแถวๆนี้เมื่อกี้ เหมือนผมมองเห็นงูนะผมนะมันไม่ได้ตาฝาดไม่ได้ตาฝาดพี่ไม่เคยตาฝาดนะครับผม ไอ้นั่นไงตีตัวอะไรอยู่วะ โอ้ยมึนขาน้องๆโอ้ยเคยเป็นไหมอ่ะ โอ้ยอีสัตว์แป๊บหนึ่งนะขอเหยียดขาก่อน โอ้ยแม่งนั่งเล่นทั้งวันเหี้ย โอ้ยแล้วขามึนวิ่งไม่ได้โอ้ย เหี้ยดิโลมาแล้ว โอ้ย แม่งขาแม่งก็มามึนตอนนี้โคตรปั่นนะตอนเนี้ย ดิโลก็แบบมึงวิ่งมาจากนู่นน่ะ โคตรไกลเลย โอ้ยขามึนนี่แล้วน้อง น้องเคยเปลี่ยนไหมกูไม่ดูกูไม่เล่นอะไรแล้วตอนนี้กูเล่นไม่ได้แล้ว โอ้ย แม่ง ผมพยายามเล่นโอ้ย headshot ทีเดียวตายเลย นี่โอ้ตัวนี้เลือดอย่างเยอะ อืม อืม โอเคฮะ น่าจะตั้งสติได้อยู่ครับผม ตอนนี้ผมยกขาเบื้องฝั่งหัวเล่นนะฮะเพราะว่าแม่ง โอ้ยแม่ง ช้ามากโอ้โหเลือดไม่ลงฮะมันเป็นโรคอะไรสักอย่าง แบบแบบว่านั่งทับขาอะไรกัน <laughs> นั่งทับขากันอะไรเงี้ยครับผมแบบว่าเลือดมันไม่ลงไงเลือดไม่วิ่งมันก็มึนชามาก โอ้โหไอ้นี่มันมึนชาในตลอดเอาตายแล้ว อ๋อไม่ใช่ไอ้ตัวที่เรายิงตาย โอเคฮะเดี๋ยวเรามายิงไอ้ตัวนี้กันดีกว่า มาดิสัตว์ ไอ้เฮียดิโลอีกแล้วกดส้นตีนไอ้เฮีย อย่า โอ้ฆ่ากูเถอะเอาเอาเอา เอากินกูเข้าไปเออ อะไรของมึงวะ โอเคฮะเดี๋ยวเรามาเกิดไปโอ้ยแม่งยังชาไม่หายเลยอ่ะ กูจะแคสเกม อี๋ คำหยาบไปเลยฮะช่องผมไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรอืมไม่เป็นไรน้องๆเพื่อนๆเนี่ยเป็นกันเองเลยครับผม ผมนับถือน้องๆมากเออ นะที่ทำพี่มีซับเยอะขนาดนี้พี่เป็นกำลังใจมาก เพราะพี่ไม่เคยมีอะไรแบบนี้เลยครับผมนะเออ เอฟ ซี เยอะอุ้ยรู้สึกดีมากแบบกำลังใจมาเลยอะนับถือน้องๆเลยครับผม เหนื่อย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอจัดท่านั่งใหม่ดีกว่าโอเคน่าจะนั่งได้แล้วมั้งโอเคน่าจะหายมึนแล้วละมั้ง โอเคดีขึ้นฮะดีขึ้น ดิโลตัวนี้เฮียมา หลบ skill หลบ skill เอ้ามึง เฮียอืมอืม จะทิ้งหอกทำไมวะ อืมนี่ถ้าเรามีหอกเราก็ สุกดีหน่อยฮะ นี่ เออมาดิมาดิเอาเลือดไปศูนย์ไม่ตายเฮีย ตายไปซะ หัวหน้าจอมืดมน กูมึนเมากับพิษดิโล สีเขียวเลย สีเขียวมาเลยทันทีเดี๋ยวผมขอไปดูศพไอ้งูตัวนั้นก่อนนะครับ งูตัวสีเขียวตัวนั้นมันไปไหนแล้ววะ จำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้ว่ะไม่ใช่มึงจะมาสกกูตอนนี้เอ้ยธนูว่ะสวย อ่าธนูเราพังไปแล้วอันหนึ่งแล้วก็ใช้ธนูจากงูตัวนี้นะครับ อ่า เมื่อกี้เห็นงูแถวๆนี้นะ นั่นไงงูตรงนั้นแต่ดิโลว่ะมีดิโลแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอหางูไอ้ตัวสีเขียวๆตัวนั้นก่อนโอ้โหงูเยอะชิบหายเลย เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดูทรงอยู่ใกล้กว่าฮะแป๊บหนึ่งนะทับสกรีนมันลวนฮะ มาเจอแล้ว อืมโอ้เลือดอย่างเยอะเลือดสองพัน อย่านะมึง โอ้ไปเดินเร็วด้วยฮะ โอ้ตรงนั้นโอ้มันตามมาเอออย่างนี้แหละพวกมึงตามกันมาเยอะๆ เดี๋ยวมึงได้เจอเดี๋ยวพวกมึงได้เจอ นี่คือมหาเทพฆ่างูฮะ อืมอืมนี่คือมหาเทพฆ่างูไอ้สัตว์ อืมเดี๋ยวมึงได้เจอเดี๋ยวมึงได้เจอถ้าเราได้หอกเหล็กจะดีมากครับผมนะหอกเหล็กมันพังยากฮะ แต่ damage มันจะเท่ากันกับเออหอกอันนี้แหละครับผมนะเออแต่ว่าหอกอันนี้มันพังง่ายไงแล้วเราก็ craft ไปได้ด้วยนะครับ เออโอ้ยเดินช้าเฉย อย่าเดินไป ถ้าเราโชคดีครับเราจะเดินไม่ เดินถอยหลังนี้ไม่โดนเอ่อต้นไม้ฮะถ้าเดินต้นไม้นี่โอ้โห ช่วยเลยครับสวยเลยโอ้ยงูสามตัวเลยข้างหลังเอ้ยมันฉกเพื่อนมาด้วย เออสวยอย่างนี้ มากันเยอะๆเลยครับผมชอบจริงๆอ่าแม่งตัวนั้นเบื่อแล้ว <laughs> ตัวนั้นเบื่อก็แล้วไม่ตีกูสักทีบอก เออโอเคฮะเวลน่าจะ up หรือเปล่าโอ้ยยังไม่ up นะฮะ อุ้ย หมุดฝั่งซ้ายแล้วมึงจะมึนฝั่งขวาอีกเนาะอีอ่ะ drop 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 ไปเลยฮะผม อ่าฮะ drop ไปเลยฮะโอเคอันนี้ของใช้ไม่ได้แล้วผม drop ไปเลย โอเคเฮ้ย อี หนีก่อนครับผมหนีก่อนอย่างนี้ มึงมาตอนไหนวะ มึงมาตอนไหนวะ ตกใจหมดดีนะโดของทันมันก็ตายไปแล้วนะครับ ง้างง้างเข้าหัวเข้าหัวมันจริงๆเล่นธนูนะฮะ มึงเอาแต่หอกอันนี้ไม่ให้กูทำไมว่าหอกเหล็กมึงหายไปไหนวะ เออตกจำได้ว่า part แรกบูตอนของผมเนี่ย มันให้หอกเหล็กมาด้วยครับผมนะเออไอ้คลิปเปิดตำนานนะเออแม่งโชคดีจังไอ้คนนั้นน่ะ อืมคนนั้นน่ะโชคดีจริงๆเออถ้างูแถวนี้โอเคกลายเป็นศพหมดแล้วนะครับอืมเจอไงเจอเป็นไงนักล่างูไงเอาหนังงูไปขายไงเออ นี่มัน AonglyTV เนี่ยนักขายหนังงูไงหนังสัตว์ไงผิดกฎหมายไงเออ <laughs> หนังสัตว์เถื่อนไง <laughs> ยิงสิหัวแม่มเลยนะครับผม โอเคร้อนมาฮะ ถ้าผมฆ่ามันไอ้พวกแมลงหวีแมลงวันอะไรเงี้ยมันต้องมาตอมศพมันแน่ๆฮะเดี๋ยวเราจะซวยไปด้วยนะครับผม ไอ้เหี้ยโอ้ย ไม่ โอ้ส้นตีน ดีนะเป็นโหมดของไม่ตก เหี้ยถ้าเป็นโหมด hardcore นะเออของตกเวลเหลือศูนย์ด้วยเวลเหลือหนึ่งอ่ะ เออน้องๆหมู hardcore เวลเหลือเท่าไหร่วะถ้ามันตายอ่ะเหลือสิบใช่ไหมเออถ้าแบบเรามีเวลเกินอ่ะ เออมันน่าจะลดนะผมนะผมก็ ดูมาอยู่ครับ เคยดูเขาเล่นมาอยู่ฮะโหมด hardcore แต่ดูทรงมันยากมากๆแหละเออกว่าจะตั้งตัวได้นะครับผม มันท้าทายมาก แต่ถ้าตั้งตัวได้คือฟาร์มเวลง่ายมากผมนะโหมด hardcore แต่พวกอาวุธอะไรงี้แหละเออเราจะจนมาก ว่าบูปินมันจะหายไปไง ของมันจะตกหมดครับผมนะโหมด hardcore นะ พี่ก็เลยเลือกโหมดนี้มากกว่าผม เออ พี่คิดว่าโหมดนี้มันสนุกกว่านะครับผม ถ้าจะไปเล่นแบบยากๆจริงๆมัน hardcore มันยากเกินนะฮะ โง่ไอสัตว์ ตัวนี้หรือเปล่าที่สกกูอ่ะ โอเคไอตัวนี้คือไอตัวที่ล่อฮะ แต่ไอตัวที่ฉกผมคือมันมาอีกข้างหนึ่งไง แน่นไงนั่นไงเจอแล้ว อ้าวมึงไปสกพลาเซอร์เหรอ งานเข้าแล้ว อืมอืมหอกหอกระยะใกล้ เออ นี่ เดี๋ยวขอดูของก่อนครับผม ดูดูดูก่อน เออ ดูก่อนค่อยไปบวก นะไอตัวนี้ เพื่อนมึงตายไปแล้ว เพื่อนมึงตายไปแล้วมึงก็มาเป็นศพอีก ทีหนึ่ง นักล่างู เออ นักล่างูเนี่ย อุ้ย กูนึกว่ามีอะไร แม่งขวานเหล็กฮะ เออ เอามาเลยครับผม เอาไว้ใช้ผมนะ แต่ว่าของผมเต็มแล้วว่ะทุกคน ของผมเต็มแล้วว่ะ โอเค เราควรไอ้นี่แล้วนะผม เราควร เอ่อ ควรแก่การ ยิงดิโลแล้วนะผมนะ เอ่อ จะเรียกว่าอะไรดี เคลมดิโล เออ โอ้ แม่ง คิดไม่ทันแต่แค่นี้ โอ้ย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  โอเคฮะ เราใส่ลูกดอก narcotic มาแล้วครับผมนะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปหาดิโลกันก่อน แล้วพี่พี่พี่คิดว่าพี่จะเอาดิโลไปเก็บของนะฮะ เออ แต่ว่ามันกินเนื้อดิ เออ มันจะหิวง่ายอะดิ อืม โอเคฮะ งัดหัวคม งัดหัวคม กี่ดอกมันถึงจะสลบ โอเคฮะ โอเค สรุปแล้วครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนลูกดอกเป็นลูกดอกเดิมก่อนครับ อ่า เอ้ย ตัวเฮียอะไรอีก โอ้ กวนตีนนี่เฮียกูนึกว่าไอ้จระเข้ตัวเดิม แม่งหลอนน่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเอาเนื้อน่องกันฮะ เดินช้าจริง ปะโถ ขวนมาละ จับขวนขึ้นมาแล้ว เขียดแขนกับไอ้งู มาฟันมาแต่ไกล อืมฟันมาแต่ไกล ฟันมาแต่ไกล อืม เนื้อน่อง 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 สักอัน สักอันหนึ่ง ไม่ให้เลย ยี่ไม่ให้เลย ไม่ให้เนื้อน่องเลย อืม โปกสับโปก เพราะว่าเราไม่มีกล่องนะครับผมนะ ช่วงนี้เราก็ต้องใช้ เอ่อ เจ้าดิโลไปก่อนนะฮะ อืม ใช้งานสัตว์นะผม ทารุณสัตว์ โอ้ย หนังก็ อืมเยอะจริงๆ อืม ทิ้งไปเลยฮะ โอเค ทิ้งไปเลย อันนี้ก็เอาวิ่งได้ก่อน ให้วิ่งได้ก่อนตอนเนี้ย เอาวิ่ง โอ้วิ่งช้ามาก โอ้ยดิโลแข็งใจไว้ก่อนพี่กำลังจะเอาเนื้อน่องไปให้ ไอ้เหี้ยกบ ไอ้กบตัวนี้มัน jump scare เราฮะเออกูนึกว่าหนังผี จริงๆเกมเอาชีวิตรอด อยู่ทำไมแล้วใส่เข้าไปใส่เข้าไปโอเคฮะ claiming สามสิบห้า อ่าตัวนี้ก็เวลใช้ได้เลยนะผมเออเราก็จะได้เก็บของกันแล้วนะครับ เราไม่ควรเอาสัตว์ไปบวกด้วยนะผมเออเพราะว่าสัตว์มันจะตายฮะ เดี๋ยวเรารอเขาเคลมเสร็จก่อนนะครับผม part นี้เราได้สัตว์ด้วยว่ะ อุ้ยเต่าเกือบไปเก็บแล้วฮะ <laughs> ขี่แม่ง มึงเฝ้าไข่มึงเหรอเฝ้าดีจริงๆปะโถเอ้ย ไอ้เหี้ยนี่เวลอะไรเนี่ย สอยมึงเลยแล้วกันได้ไหมเอ้าไม่โดนดิลบอีกหลอกลบหลอกลบอุ้ยเวลอย่างเยอะฮะเออปล่อยมันไป ยิงชาตินี้มันไม่ตายหรอกฮะ <laughs> มันบินหนีก่อน โอเคฮะ โอ้ยไม่ยังไม่หายชานะเนี่ยตีนกูเนี่ย เฮ้ย โอเค ตั้งที่นั่งก่อนโอเคประมาณนี้ อ่ะน่าจะมีงูอีกไหมเดี๋ยวเราไปตีงูอีกไหมสักตัวหนึ่ง แต่ว่าของเราเต็มแล้วนะเราจะหนีงูไม่ทันนะเออ งั้นเรารอเอาไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ จะตื่นยังเนี่ย โอ้ยหิวน้ำลืมว่าตัวเองหิวน้ำกินน้ำก่อน ไปกินน้ำก่อนฮะ โอ้ยจะปรับผมกล้องก็แบบยากเกินเนาะไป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 แดกน้ำอีนี่ ไทไททันโอมาเหรอ มันจับมาของเต็มแกกแม่ง เนี่ยหยามหยามหยามฮะหยาม หยามเจ้างูฮะ โอ้ยคลิปเท่าไหร่คลิปยี่สิบนาทีแล้วยี่สิบนาทีเต็มเต็ม เย็ดยี่อุ้ยปลาโลมาเหรอ เออที่จริงเราสามารถเคลมปลาโลมาได้เลยนะเนี่ยนะเออแต่เราไม่มีอาหารนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เฮียมันวิ่งหนีอะไรวะเนี่ย โอเคเรากินน้ำมาแล้วครับผมนะอร่อยเกมเฮียนี่แปลกเนาะกินน้ำทะเลได้โอ้โห เออถ้าชีวิตจริงเรากินน้ำทะเลแล้วจะเกิดอะไรขึ้นวะ มันมีเชื้อโรคใช่ไหมน้องๆ กินเข้าไปแล้วอาจจะเป็นป่วยเป็นไข้ท้องเสียอะไรอย่างนี้หรือเปล่า นะ เออเอาไปต้มก็ไม่ได้นะไม่เห็นเขาเอาไปต้มนะครับ ซึ่งวิธีกินน้ำทะเลก็คือให้มันเป็น ให้มันร้อนผมให้มันระเหยขึ้นมาเราก็เราก็ต้องกินไอ้ที่มันระเหยขึ้นมาครับเออมันจะเป็นน้ำจืดนะครับผม เออความรู้ความรู้ ถ้าไปทำตามนี่รับรองตายแน่นอน <laughs> ตายแน่นอนฮะเอออย่าไปเชื่อพี่นะผมนะพี่อาจจะเอาข้อมูลผิดๆมาให้น้องๆดูนะครับเออ อย่าไปเชื่อพี่นะฮะอืมดิโลโอเคอุ้ยวิวร้อยห้าเลยอ่ะ ฝากของเลยนี่นี่นี่ฝากของเข้าไป อืมมึงตื่นมากูฝากของเลยอ่ะเออ โอเคฮะ ตอนทีนี้ของเราก็อุ้ยยังหนักเหมือนเดิมเลย <laughs> หนักธนูฮะหนักลูกธนูฮะไม่เป็นไรฮะ มันมาอยู่บ้านกัน ไปไหนแล้วโอเควิ่งมาเร็วแล้วนะผม เร็วๆเดี๋ยวกูย่างมึงกินเออ มาโอเคฮะ ให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อนนะผมเดี๋ยวเราไปหายิงไอ้นี่กันดีกว่าครับสักตัวหนึ่งนะ เออ โอ้ย อืม แม่งลุ้นทุกครั้งอะตกภูเขานี่แต่บ้านข้างบนนี่มันปลอดภัยมากครับผมนะเออแต่ข้างบน ถ้ามีสัตว์มาตีก็ <laughs> โดดลงมาเลยไงเออโดดลงมาเลยหนี เอ่อ รู้สึกว่างูจะไม่มีมีแต่เฮียดิโลเนี่ยวิ่งไล่มาเนี่ย เฮ้ย เอาเฮ้ยไม่ใช่โอ้โหลืมปุ่มลืมปุ่มกดปุ่มผิดนะ หาดิโลก็ดิโลวะ อ๋อมันเปลี่ยนเป้าหมายแล้วนะครับนี่ไงยิงเข้าหัวนะครับยิงเข้าหัวงัดหัวคม โอ้ย ส้นตีนคิดว่าเจ๋งกันลุมกัน ชอบลุมคิดว่าเจ๋งมากเหรอฮะเดี๋ยวมึงโศกกูมึง jump scare กูอีกแล้ว เนี่ยมัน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 ปีนหินได้ฮะระวังกันด้วยน้องๆ เอาส้นตีนส้นตีนมึงจะไปสกตัวอะไรเหี้ยอะไรอีก เอามึงโดนขวิดแล้วนะ อ๋อโดนโดนเอาโดนขวิดลงหน้าผาเอา บึ้ม เอาโดนขวิดลงไปครับโดนขวิดลงหน้าผาเอาจังหวะนี้ศึกจังหวะโอ้แม่งมึนเลย แม่งมึนชิบหายอะเกมเนี้ย อ๋ออ๋ออ๋อยังไงยังไง อ๋ออ๋อโอเคตายฮะ โอเคถือวิสาสะฆ่าไทรเซราทอปเลยแล้วกันเพราะว่ามันตกลงไปฮะ เน่เน่เป็นไงโอ้ได้ทีเอาใหญ่ดิยิงแม่งฟรียังไงล่ะน้องๆเราต้องยิงตรงขามันนะไม่งั้นจะยิงไม่เข้าครับผมตอนนี้ก็ยิงไม่เข้าเหมือนกัน เอาเข้าหัวเฉยเลย เอาจะหนีอะ ไม่รู้ว่ามันตายมันจะหนีหรือเปล่าครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่าอันนี้หนีแล้วฮะ โอเคเราเราไม่ได้เวลจากไอ้ตัวนี้นะผมโอเคเดี๋ยวเรา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่านะมึง เนี่ยมึงเอ้ยขึ้นไม่ได้ด้วย อย่า อย่าทำกูไอ้เหี้ยโอเค เอาธนูพัง โอ้ยยังมีหอกยังมีหอก ยังมีหอกเฮ้ยเฮ้ยขยับเข้าไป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 โอ้ยยังมีอีกนี่หว่าเออยังมีอีกดอก ยังมีอีกดอกอันนี้เอ้ยลิ้นพันอืม ยิง อืมยิงกูกูจะง้าง รู้สึกว่าเล็งตอนเล็งมันจะเพิ่ม damage ใช่ไหมเออเดี๋ยวลองเล็งดู เออเล็งเล็งเอาเล็งเล็งเอาเล็งเปลี่ยนท่าโอเค เออรู้สึกว่าจะเพิ่ม damage ด้วยนะครับ ตายเด้งดึงโอเคฮะ level up เลยเฮ้ยเฮ้ย ตัวนี้ไม่เอา ตัวนี้ไม่เอา ไอ้เหี้ยนี่ไม่เอาเหี้ยนี่ ไม่เอาไอ้เชี่ยนี่ อืมยิงฟรี ยิงฟรีไม่เอาไอ้เชี่ยนี่โว้ย เชี่ยถ้าผมหมดลูกดอกผมก็สู้มันไม่ได้แล้วเนี่ยครับ เอาลืมเล็งลืมเล็งเออเล็งเล็งเพิ่ม damage เล็งเพิ่ม damage รู้ใช่หรือเปล่าฮะ ไอ้ยิงไปก่อนโอเค part นี้เดี๋ยวพี่แถมเวลาให้อีกห้านาทีแล้วกันนะครับเออเป็นเวลาที่สิบ นาทีกว่าๆแล้วมั้งเออ เดี๋ยวพี่จะแถมให้นะฮะอ่าเวลาฆ่าคาโปสุคัสไม่รู้จะฆ่าได้หรือเปล่าฮะ โอ้ยก็ลืม up เดี๋ยวได้ up speed มาก่อนฮะเพราะว่า part หน้าเราอาจจะได้ไปลงถ้ำกันนะนะน้องๆโอเคฮะ quest เฮียอะไรเนี่ย open your อะไรสักอย่างอุ้ย <laughs> อันนี้หมุนแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านะมึงอย่ากระโดดงับกูไอ้เหี้ย โอเคโอเคตีฟรีตีฟรีครับผม เอาไม่ถึงเหรอ โอเคถึงแล้วถึงแล้ว ขยับลงไปอีกนิดนึงขยับลงไปอีกนิดนึงเออ ถ้ามันกระโดดน้ำไปผมทีเดียวตายนะ ผมตายเลยนะน้อง เอาตีฟรีตีฟรีตีฟรีจังหวะนี้ตีฟรีอีสปอร์ต โอ้ยเนี่ย มึงหลอกให้กูตายใจอ่ะ มึงหลอกให้กูตายใจอ่ะ โอ้ยกูจะฆ่ากูจะยิงมึงขนาดนั้นลูกดอกกูหายหมด โอเคฮะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอกลับลาน้องๆเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ part หน้าฮะโอเคตอนนี้เราก็ได้ดิโลมาแล้วนะครับผม ดิโลมาเป็นคู่หูอีกตัวหนึ่งนะครับผมโอเคครับขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมนะขอบคุณมากขอบคุณน้องๆมากเลยเออรักน้องๆทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม มุดเข้าไป แสงสีเขียวเลยสีเขียวเต็มเลย